สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับ <coughs> ตอนนี้เฮาแวะพักเอ่ออยู่ที่ปตทคำเขื่อนแก้วครับ ผมหัวแต่ <coughs> ออกมาจากอเมซอนมาหันแวะนั่งกินพักกินน้ำพักผ่อนพัก พักรถพักคนชาร์จแบตพร้อมพี่น้องว่าหันเอ่อแบตเอ่อ iPhone มันสิหมดแล้วก็ชาร์จ power bank นำนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะตอนนี้ก็แบตแล้วไปหลายแล้วพี่น้องเขาก็สิเดินทางต่อเนาะพี่น้อง มันผ่านนะครับ มายโสตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอเอ่อจังหวัดยโสธรแล้วนะครับ อีกประมาณสิบเก้ากิโลนะครับ ผมสิพาพี่น้องแวะนะครับหมองหมองหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากแวะอีกหมองหนึ่งก็คือ พระธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ พี่น้องอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของจังหวัดยโสธรเลยนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปแต่ตอนนี้ขอขับรถก่อนพี่น้องของน้ำเงินพร้อมแล้วครับ พักผ่อนเรียบร้อยแล้ว โอเคไปเดินทางกันเลย ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดยโสธรเข้าสู่อำเภอเมืองยโสธรแล้วครับพี่น้องครับ ไปกันต่อ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง มาถึงแล้วนี่พูดนะพระธาตุกองเขาหน่อยครับ แต่ว่าก่อนสิไปนั้นเฮาสิมาเลาะเบิงลานค้าก่อนพี่น้องของฝากหลายๆ เดินทางจากอ่าอำเภอคำเขื่อนแก้วประมาณสิบเก้าถึงยี่สิบกิโลครับ มาฮอดพี่นะบ่ไกลครับพี่น้องมาเบิ่งของฝาก มียามพร้อม โอ้ยามงามเนาะเสื้อมาห้อม เสื้อครับผ้าขาวม้าโอ้งามแท้ยามใหญ่ก็มียามใหญ่นี่โอ้ยพินน้อย <laughs> พินน้อย ของฝากหลายครับพี่น้องอันนะพิน พินฝึกหัดนะครับ เป็นพินฝึกหัดนะพี่น้อง พินโป่งไฟฟ้าก็มีครับ มีซ้อพร้อมหนาไม้ตะพดตู้เครื่องจักสานหลายโพดครับพี่น้องสิย่างเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆจักก่อนนะ ครับก่อนเข้าเมือง อ่ายโสธรครับพี่น้องบ่จักโลนะครับ ประมาณ สามสี่โลก็เข้าเมืองยโสธรแล้วครับ นี่เราแวะครับพี่น้องแวะนะครับ เลาะเบิ่ง พระธาตุก่องข้าวน้อย ในตัวอำเภอเมือง ยโสธรนะครับ ตัวพระธาตุก็ครับ บรรยากาศ เงียบสงบแท้ ช่วงนี้คนบ่หลายปานใดครับ มีแผงลอตเตอรี่ครับ ก็ขายของฝากหลายครับพี่น้อง ห้องน้ำก็มี คุณครับ ไปได้เวลาแล้ว เขาพาพี่น้องไปกราบสักการะตัวพระธาตุกันครับ สังกัจจายก็มีนะครับเด้อ นาคปกโอ้นี่เบิ่งใหม่ๆแต่เพิ่นว่าจะเอามาถวายป่ะนี่ ก็มีหม้องบูชาดอกไม้ธูปเทียนครับ อู้คือมีเพลงเนาะบัดนี้เนาะผู้ใดเปิด <laughs> นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นที่ถกเถียงนะครับ ว่าบางบางคนก็บอกว่าหม้องนี้มันบ่แม่นมันเป็นอีกหม้องหนึ่งนะครับแต่ว่า คนนิยมนะครับ ในนามคนรู้จักก็สิรู้จักหม้องนี้นะครับ คนก็มา กราบสักการะพระธาตุ กัน ตลอดนะครับ มีตลอดครับ บางมื้อหลาย บางมื้อก็บ่หลาย แต่ว่าก็มีมาตลอดนะครับพี่น้อง นี่ก็มีโอกาสแวะครับพี่น้องครับ บ่อยากย่างไปใกล้หม้องหั้นหลายนะครับ บ่แม่นหยังดอก มัน <laughs> อิหยังเกาะเพลง เดี๋ยวผมเข้าไปทางนี้ก็ได้ ย่างเข้าทางนี้ดีกว่าพี่น้อง เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลงวันนี้แหมโอ้ยเนาะ เอาทางนี้ดีกว่า ปลอดภัยแม่นยังปลอดปลอดภัยลิขสิทธิ์ แต่ถามว่า ให้ มันก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าหม้องนี้มันแม่นบ่หรือว่าบ่แม่นแต่ว่า ผมก็บ่ได้อันนี้ดอกครับเพราะว่ามันก็มันก็ เก่าคือกันนะครับ อืมเพลงบัดนี้แหม โอ้ย นี่พี่น้องโอ้เสียงเพลง อย่าเข้าเด้อนี่ เป็นพระธาตุที่อยู่ทางข้างนะครับ ก็ใช้หินเก่านะครับ พี่น้อง เห็นบ่ บางมันก็เหลือ มันก็เหลือแค่เศษนะครับ บางอันก็เหลือหลาย บางอันก็เหลือน้อยเพราะว่า ค่อนข้างที่มีสิมีอายุนะครับ พี่น้อง จากปีนั้นเดี๋ยวไปอ่านเดี๋ยวพาพี่น้องไปอ่านประวัติเบิ่ง นะครับว่ามันเป็นจั่งใดซั่นเดะ นะครับ นี่ เห็นบ่นี่นี่ก็เป็นเศษซากปรักหักพังที่เหลืออยู่ นะครับพี่น้องครับนี่พาพี่น้องมาอ่าน อู้ยเพลงมันนี่ไหมเต็มเต็มเลยพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องนี่พระธาตุตาดทอง เป็นประวัตินี่ครับ ขอโทษหลายๆครับพาพี่น้องไปไปใกล้ๆทั้งนั้นบ่ได้พี่น้องเพลงเปิดเต็มๆเลยพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตที่พาไปบ่ได้ ขออนุญาตลบมุมเพลงก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง สวยงามครับ ผมบ่ได้ เอ่ออิหยังก็ข้องใจว่ามันสิ เป็นพระธาตุก่องข้าวน้อยอีหลีหรือบ่หรือบ่แม่น หรือใดผมแค่อยากมาชมความงดงามมาอีกเทื่อหนึ่งนะ นะครับอันนี้ก็เป็นคือกันครับมา มาล่าสุดก็มาตอนอ่า ทัศนศึกษาเช่นเดียวกัน <laughs> ก็ได้มีโอกาสผ่านก็เลยได้แวะ มาเบิ่งความงดงามของพระธาตุอีกเทื่อหนึ่งนะครับเพราะมันผมเป็นคนที่มักอิหยังที่เกี่ยวกับ ของเก่าๆให้พี่น้องเบิ่งมัน เป็นใบพุทธเสมา เสมาที่อยู่สี่มุมของ พระธาตุนะครับพี่น้อง ก็เป็นเอกลักษณ์นี่อันนี้คือพระธาตุที่ เป็นพระธาตุบริวารที่ยังอยู่นะบางบางอันก็ที่หัก ครับโอ้เพลงขออนุญาตด้วยครับ หลบมุมก่อนพี่น้องโอ้ยเนาะ ก็สำหรับพี่น้องที่สิมา อ่ามาเบิงมากราบสักการะก็ได้นะครับ พี่น้อง ก็อยู่ที่ ตัวอยู่บ่ห่างจาก ตัวอำเภอ เมืองนะครับ อยู่ห่างจากอ่า คำเขื่อนแก้วประมาณ สิบเก้า กิโลถึง ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับคันมาจากคำเขื่อนแก้วพี่น้องต้องกลับรถประมาณ หนึ่งร้อย เมตร นะครับกลับรถ หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ หกร้อย เมตรก็ฮอดครับพี่น้องครับสำหรับพระธาตุกองข้าวน้อยโอเคพี่น้องเดี๋ยวขออยากไป กราบสักการะก่อนนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เมื่อหันก็ไปสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ่ายไกลๆทางนั้นบ่ได้เลยครับขออนุญาตถ่ายหลบมุมทางนี้นะครับ เพราะเพลงโอ้โหมีแต่เพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเดี๋ยวลาพี่น้องไปในคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ภาพนี้สวยๆของพระธาตุกองข้าวน้อยครับพี่น้องครับจังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ